สวัสดียามเช้าจ้า วันนี้ โอ้ กุหลาบ บานเยอะเลย เดี๋ยวเก็บกุหลาบทำชากันค่ะ หลังจาก ฝนตกมาหลายมื้อ อากาศสดใสสดใส นี่ทำชากัน กุหลาบพันธุ์นี้หอมมากเลยนะคะ หอม กลิ่นหอมฟุ้งเลย ถ้า เอา เป็นน้ำลอยดอกไม้ ทำขนมทำน้ำเชื่อมก็ได้ แต่ถ้าจะทำเป็นน้ำลอยดอกไม้ทำน้ำเชื่อม เราต้องมาเก็บเช้ากว่านี้สักประมาณ ตอนยังแดดยังไม่ออก อันนี้ เราต้องการกลิ่นให้ ดอกเขาบานเต็มที่กลิ่นมันจะได้หอมๆ เคยเอาดอกตูมทำแล้วค่ะ มันไม่หอม สู้มันไม่ได้ เดี๋ยวเราดูวิธีทำชากัน อันนี้ปลูกแบบไม่ใส่สารเคมีเลยนะคะ ปุ๋ยก็ปุ๋ยออร์แกนิก ปุ๋ยคอกเราใส่ปุ๋ยคอก ปลอดภัย 100% ปลอดภัย 100% มาถึงวิธีที่จะทำชาแล้วนะคะ อันนี้ดอกสด ดอกสดที่เราเก็บเมื่อกี้ เราจะผึ่งลมให้เขาแห้งก่อนสักวันหรือ2วันก็ได้ แต่ถ้ามันนานกว่านั้นกลิ่นมันจะไม่อยู่ อันนี้คือผึ่ง ไว้2วันแล้วค่ะ แต่มันยังไม่แห้งอากาศช่วงนี้มันฝนมันตก ก็เลยคิดว่า วันนี้ จะเอาเข้า อบในไมโครเวฟให้เขา มีความแห้งแล้วที่เราจะได้เก็บ ไว้ เวลาเราชงน้ำร้อนเนี่ย เอาน้ำร้อนจัดๆชงเนี่ยหอมมากเลยค่ะ กุหลาบพันธุ์นี้ ทำชาได้แบบกลิ่นแบบ มันเป็น กลิ่นแบบหอมแบบบำบัด ชื่นใจมาก ชื่นใจมากเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าถ้าเราจะเอาไปทำเป็น เหมือนน้ำลอยดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ แต่เราต้อง เก็บแต่ตอนเช้า เก็บตอนเช้าแล้วก็เอาลอยน้ำไว้แล้วก็ ปิดฝา เข้าตู้เย็นมันต้องอยู่ใน อุณหภูมิ เย็นนะคะ เข้าตู้เย็นไว้ เข้าตู้เย็นไว้แล้วก็ เวลาที่จะมาทำขนม ทำน้ำเชื่อมทำอะไรเงี้ย ก็ค่อยเอาออกมาใช้ แต่เคยเอาน้ำลอยดอกกุหลาบ มาต้มน้ำอัญชันที่จะทำดื่มเนี่ยค่ะ ไม่ ถ้าต้มกับอัญชันไม่ แนะนำ เพราะว่า กลิ่นของอัญชันมันจะเหม็นเขียว มันเหม็นเขียวมากกว่ากลิ่นของกุหลาบ มันกลบกลิ่นกุหลาบหมดเลย นี่ลองผิดลองถูกลองทำมาแล้ว ถ้าสมมติอัญชัน ถ้าสมมติถ้าเราจะต้มให้เขาเป็นน้ำเชื่อม เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวจะ เอาอัญชันต้มเป็นน้ำเชื่อม เพราะที่บ้านจะต้มเป็นน้ำเชื่อมไว้ น้ำอัญชันเวลาที่จะดื่ม มะนาวโซดาอย่างเงี้ย ก็ใช้ตัวนั้นเลย ตัวนี้เราต้องผึ่งแดดไว้ก่อนนะคะ อ๋อ ผึ่ง ไม่ใช่ผึ่งแดด ผึ่งลมไว้ก่อน ผึ่งลมไว้ก่อนให้เขาแห้งก่อน เพราะว่าเขาเป็นดอกสดของวันนี้ ช่วงนี้เขาออกเยอะ ทำชาได้แบบดีมากเลย ใช้เวลาสัก3นาที ก็จะดีไป ตอนแรกตอนที่ทดลองทำ เอ้ย เราน่าจะทำเป็นชากุหลาบได้นะ กลิ่นมันหอม ก็ลองวิธีหลายวิธี ก็เอาเป็นวิธีแบบเก็บดอกตูม ดอกตูมที่เหมือนแบบประมาณว่าอย่าง แล้วก็จะได้ประมาณนี้ นี้เราก็จะผึ่งไว้ก่อนค่ะ ผึ่งลมไว้ก่อนให้เขาคลายความร้อนแล้วก็ จะเก็บเข้าขวดโหลไว้ นะคะ หอมมาก หอมชื่นใจ เดี๋ยวต้มน้ำก่อน เดี๋ยวจะชงให้ดู วันนี้เราจะชง ชากัน น้ำเดือดจัดๆเลยนะคะ กาชงเนี่ย เห็นไหม เห็นสีมันออกมาไหมคะ สี นี่ค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปแล้ว สีเขาจะไม่ออก มาแต่ว่ากลิ่นหอมมาก พอมันแห้งแล้วเราก็เก็บใส่ขวดโหลไว้ สีสวย นี่ค่ะ